สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับ ก็ นี่ครับ ถุงทองและออมเงินอันนี้เป็นบ้าน นะครับเป็นบ้านของถุงทองและออมเงินชั่วคราวก่อน นะครับกลางคืนก็จะกั้นด้วยเป็นผ้ายางกันลมให้ นะครับนี่ ก็อยู่นี่ทั้งคู่เลยแต่เมื่อคืนแล้ว นะ ตาแป๊วเลย ทุ่งนานะครับ ส่วนแป้งล่ำก็เอาไปผูกไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว นะครับแป้งล่ำก็เอาไปผูกไว้ที่ทุ่งนา โน่นแต่เช้าเลย แป้งล่ำ นู่นครับยืนเรียกอยู่นู่น นะครับ นู่น เรียกหาพ่อหาแม่แล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้จะลงพื้นวันนี้ลงตัดหญ้าก่อนนะครับหญ้าท่วมเลย นี่ นะครับหญ้าท่วมแทบทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวจะ ตัดหญ้าประมาณ2 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ นะครับเพราะเดี๋ยวจะลงตัดหญ้าแต่เช้า นะครับ ก็จะลงตัดหญ้าขอบๆนะ มีขอบฝั่งนู้นแล้วก็มี หญ้าฝั่งนี้หน่อย นะครับตัดหญ้าก่อน นะ ตัดหญ้าออกมันจะได้ดูโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันทึบแล้วแป้งล่ำไม่กล้าเดิน นะ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ตรงนู้นเขาเล็มหญ้า นะครับแต่คิดว่าน้องคงไม่กล้าแน่หรอก เห็นไหมครับโผล่อยู่นู่นนะ นู่นนะ จุเลงนี่แป้งล่ำนะครับ แป้งล่ำ ก็หาเล็มหญ้าแต่ยังไม่คุ้นนะครับยังไม่คุ้น นะครับ ก็มัดไว้ก่อนนะให้น้องหัดเล็มหญ้าไปเรื่อยๆ ให้เขาคุ้นเคย เช้านี้ก็ ลงตัดจะลงเอาเครื่องตัดหญ้าลงแต่เช้าเลย พอสายๆมันจะร้อนเช้ายังไม่ร้อนเท่าไหร่ นะครับ วันนี้ก็ทีมช่างนะครับก็จะเข้ามา ก่อนนะครับชุดหนึ่งหนึ่งคน นะครับเพราะว่าจะให้มาปูกระเบื้องห้องครัวให้ก่อน นะให้เข้ามาปูกระเบื้องห้องครัวแล้วก็ส่วนช่างที่เหลือก็จะเข้ามาอีก2 วัน นะครับขอตากข้าวเกี่ยวข้าวให้เสร็จแล้วก็ตากข้าวทีเดียวเลย นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้รถเกี่ยว เพราะเขาใช้รถเกี่ยวเขาบอกว่าข้าวหล่นเยอะมาก แล้วก็ ส่วนบ้านหลังใหญ่ก็รอบริษัทอยู่ตอนนี้นะครับก็พักอยู่ที่นี่2 คืนแล้วนะอากาศเย็น นะอากาศเย็นมากเลยนะครับกลางคืนนะเย็นเย็น อากาศเย็นสบายหน่อย2 คืนละ นี่ก็น่าจะเย็นยาวเลย นะลอยกระทงปีนี้ไม่ต้องไปลอยที่ไหนครับนี่ ลอยกระทงปีนี้ลอยที่นี่เลยที่คลองเลย นะครับลอยกระทงที่คลองเลยคืนนี้ ก็สบายกันไปเลย นะครับ ตรงนี้มันดีอย่างเช้าๆมานี่อากาศเย็น FC ที่เดินทางไปไหนมาไหนก็ ติดเสื้อกันหนาวกับผ้าห่มไปด้วยนะครับเพราะอากาศเย็นจะให้ดีเป็นถุงนอนนะ ใส่ถุงนอนแล้วจะอุ่นมากเลยเมื่อคืนผมก็นอนในถุงนอนเอา นะครับ ขนาดบ้านว่าทำมิดชิดเก็บอย่างดียังหนาวอ่ะ นะดีนะที่ได้ถุงนอน นะครับถุงนอนคนละอันเลย ถุงนอนแล้วก็ห่มผ้าเย็นอุ่น วันนี้ก็รอดูแต่ร่มไม้จาก ต้นไม้นะครับพยายามเร่งน้ำ เอาน้ำฉีดเช้า ตอนเย็นจะไม่ค่อยฉีดเพราะตอนเช้านะครับเพราะว่า ตอนเย็นจะมีน้ำค้างลงมาแต่ตอนเช้ามันจะเป็น เขาเรียกตอนเช้าเป็นไอ้น้ำหมอกอยู่แล้ว ก็ว่างๆจะเร่งทยอยเคลียร์บางส่วนออกวันนี้ก็ เดี๋ยวทีมช่างมาก็ทำดาดฟ้าก็ประมาณ7วันก็น่าจะเสร็จ นะครับ ก็ขึ้นไปทำบนดาดฟ้าประมาณ7วันน่าจะเสร็จนะ สูดอากาศยามเช้านะครับปลอดโปร่ง มาพร้อมกับลมเย็นสบายนิดๆนะลมยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับลมยังไม่แรงเท่าไหร่ แต่ก็เย็นสบาย กับบรรยากาศนู่นแม่ก็นั่งอยู่นู่นน่ะหลังบ้านตากแดดนั่งตากแดด นะแป้งล่างไปปล่อยไว้ที่ให้เล็มหญ้า ตัวนี้ก็เป็น ต้นไม้ที่เมื่อคืนเมื่อวานนี้ก็ฉีดน้ำเยอะเลย นะฉีดน้ำจนชุ่มเลยนะเขาน่าจะโตไว นะครับผลไม้ไอ้ผัก พวกผลไม้ที่ปลูกไว้ กล้วยเกยก็แตกใบเยอะแล้วนะครับ ดินลูกรังแต่ว่าต้องเน้นน้ำฉีด ให้เขารดน้ำเรื่อยๆ ถ้าทำดาดฟ้าเสร็จนะ ถ้าทำดาดฟ้าเสร็จขึ้นไปรีวิวบนดาดฟ้าเลยนะครับ นี่กางเต็นท์นอน ประดับไฟนะครับประดับไฟประดับเต็นท์ โอ้ยใครชอบนี่บอกคำเดียวว่าหนาวเลยนะ หนาวพึบเลย นะครับ ตอนนี้แดดออกแล้วนะครับแต่ยังมีความเย็น นู่นเขาไปผูกวัวไปนู่นเลยนะครับเยอะมากเลย นู่นครับสองเจ้า เขาผูกไกลๆนะเขาผูกงัวไกลมากเลย นะเพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำ นะครับมันมีไอนะมันเขาเรียกว่ามีน้ำขังบริเวณใกล้ๆผมเนี่ยเขาจะมีน้ำขังอยู่ นะเขาเลยไม่ค่อยเอาวัวมาผูกแถวนี้เขาจะผูกไว้ในอีกที่หนึ่ง นี่ แป้งล่ำก็จะเอามาผูกแถวเนี้ยแต่แป้งล่ำไม่ยอมมา เนี่ยเขาไม่ตรงนี้มันมีหญ้าอ่อนอยู่นะแต่เขาไม่ยอมเดินมากิน นะครับ รอแต่จะอยู่แต่ในบ้านในบ้านนะครับ แล้วก็อยู่แต่ในบ้านพอเอาไปผูกเนี่ยก็ร้องเรียก นะให้ไปเอามาผูกไว้ที่บ้าน นะแต่เราต้องการให้เขาได้มีชีวิตแบบธรรมชาติให้เขาได้อยู่แบบ หากินแบบ กินหญ้ากินอะไรไปอย่างนี้ นะครับ ทุกอย่างแล้วนะกับแป้งร่ำนะครับจัดให้ทุกอย่างทุกอย่าง แต่เขาก็ไม่ค่อยได้ นั่นเท่าไหร่ เขาไม่มีเพื่อน นะก็เลี้ยงไว้อย่างนี้แหละครับนะก็เลี้ยงไปเรื่อยกับแป้งร่ำ ถึงเวลาเขาก็ เดี๋ยวเขาเอาวัวมาใกล้ๆเราค่อยไปผูกรวมกับเขาได้อยู่ นะครับ เอามาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปผูกรวมกับเขา นี่จะเป็นบรรยากาศที่พา FC เดินดูจุดนั้นจุดนี้ ในช่วงเช้าๆกับบรรยากาศที่ เย็นสบายพร้อมกับลมนี่นกนางแอ่นมาละ วันนั้นนกนางแอ่นมาเกาะที่สายไฟเนี่ยเต็มเลยนะครับมา เนี่ยเมื่อกี้ก็หายไปนี่เริ่มมาละนกนางแอ่น นะ ถ้าต้นมะม่วงมันโตนะต้นมะม่วงโตนี่ก็ได้ร่มละ ต้นมะม่วงต้นมะพร้าวมะพร้าวนี่ก็เริ่มยืนต้นแล้วนะหลายสิบต้นแล้ว นะเริ่มเขียวเริ่มแตกใบเยอะ มะม่วงก็แตกยอดอ่อนก็เยอะแล้วนะครับ ก็ ส่วนข้างหน้านั้นก็เหมือนเดิมครับรอดินนะเดี๋ยววันนี้จะเอาเครื่องลงก่อน2 ชั่วโมงน่าจะตัดให้เสร็จ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงน่าจะตัดเสร็จนู่นแป้งร่ำเล็มหญ้าแล้ว FC เห็นไหมฮะ แป้งร่ำเล็มหญ้าแล้ว นะครับ เล็มกินหญ้าตะแลบตะแลบละ ถ้าเขากินหญ้าอย่างนี้ทุกวันอ่ะจะโตไวแล้วก็แข็งแรง นะถ้ากินแต่นมมันก็อิ่มได้แค่ชั่วคราวแต่มันจะไม่ตลอดจะไม่มีแบบเคี้ยวเอื้อง นะครับผมจะซูมให้ดูนะแป้งร่ำกินแล้ว นี่กินหญ้านะครับ เล็มกินหญ้าแล้ว เขียวเอื้องด้วยเห็นไหมฮะ งุบงับงุบงับเลย นะครับ เห็นไหมฮะเล็มกินหญ้า นี่ก็ประมาณนี้ครับ FC ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณทุกท่านมากสวัสดีครับ